สวัสดีครับผมนายแพทย์ปวิทย์ ยวงเงินนะครับหรือว่าหมอบอลนะครับ วันนี้นะครับก็จะมาพาออกกำลังกายนะครับสำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องของอาการปวดเข่าหรือว่าเป็นโรคข้อเข่าเสื่อมโดยเฉพาะนะครับซึ่งการออกกำลังกายในครั้งนี้นะครับก็จะเน้นความแข็งแรงของกล้ามเนื้อหน้าขาแล้วก็กล้ามเนื้อน่องเป็นหลักนะครับมีด้วยกันทั้งหมด5ท่านะครับซึ่งแต่ละท่าเนี่ยก็จะเพิ่มระดับความยากหรือว่าระดับความแรงของการออกกำลังกายเนี่ยขึ้นไปเรื่อยๆนะครับยังไงเดี๋ยวเรามาเริ่มมาพร้อมกันนะครับ สำหรับท่าแรกนะครับในการออกกำลังกายข้อเข่านะครับก็เป็นท่าที่ทำได้ง่ายๆนะครับคือนั่งกับเก้าอี้นะครับหรือว่าแล้วก็หาเก้าอี้ตัวหนึ่งหรือว่าถ้าที่บ้านมีลักษณะของตัว Plyo Soft Box นะครับก็เอามาใช้ร่วมด้วยได้นะครับโดยการที่เรายกเท้าขึ้นมานะครับทีละข้างนะครับ พาดขึ้นไปบน Plyo Soft Box นะครับแล้วก็ เหยียดลูกสะบ้าครับกระดกข้อเท้าขึ้นครับเกร็งนะครับแล้วก็นับ1 ถึง 10ในใจค้างไว้นะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10แล้วก็สลับไปทำอีกด้านนะครับผมก็ยกเท้าขึ้นมานะครับวางบน Plyo Soft Box นะครับเหยียดลูกสะบ้าออกไปให้สุดนะครับแล้วก็กระดกข้อเท้าขึ้นนะครับออกกำลังกายเกร็งไว้นะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ก็ทำไปเรื่อยๆนะครับทำข้างละ 5-10 ครั้งนะครับถ้าเกิดไม่มีการปวดเข่านะครับก็สามารถเพิ่มเป็นข้างละ 15-30 ครั้งนะครับทำเช้ากับเย็นนะครับผม ครับต่อไปก็จะเป็นท่าที่2นะครับก็จะเพิ่มระดับความยากขึ้นมาอีกนิดหน่อยนะครับไม่ยากมากนะครับสามารถทำตามได้ง่ายๆนะครับก็นั่งบนเก้าอี้นะครับใช้มือสองข้างนะครับจับเก้าอี้ไว้ให้แน่นเลยนะครับอันนี้เราก็ยกแล้วก็เหยียดขาขึ้นมาตรงๆทีละข้างนะครับผม เหยียดขึ้นมาแล้วก็เกร็งลูกสะบ้าไว้นะครับเหยียดให้สุดกระดกข้อเท้าขึ้นนะครับนับ1 ถึง 10ในใจค้างไว้นะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10แล้วก็เอาขาลงนะครับเสร็จแล้วก็สลับไปอีกข้างนึงนะครับยกขึ้นมาเหยียดขาเหยียดลูกสะบ้าออกไปให้สุดกระดกข้อเท้าขึ้นนะครับนับ1 ถึง 10ในใจค้างไว้นะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ครับก็เหมือนเดิมนะครับทำสลับข้างนะครับทำข้างละ 5-10 ครั้งนะครับถ้าไม่มีการปวดเข่าก็สามารถเพิ่มเป็น 15-30 ครั้งแล้วก็ทำ2รอบเช้ากับเย็นครับผม ครับมาถึงท่าที่3กันแล้วนะครับ อันนี้ก็จะเพิ่มระดับความยากขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับทำเหมือนเดิมนะครับ นั่งบนเก้าอี้นะครับจับเก้าอี้ไว้ให้มั่นเลยนะครับ แล้วก็เหยียดขาออกมาหนึ่งข้างนะครับ เริ่มต้นที่ขาซ้ายก่อนนะครับ เราก็ใช้ขาขวานะครับ ช้อนขาซ้ายขึ้นมานะครับ ยกขึ้นมานะครับ แล้วก็เหยียดเกร็งค้างไว้นะครับ เหยียดลูกสะบ้าเกร็งค้างไว้กระดกข้อเท้าขึ้นนะครับ นับ1ถึง10ในใจนะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 แล้วก็สลับข้างกันบ้างนะครับนี่เอาข้างขวาเหยียดออกมานะครับ แล้วก็เอาข้างซ้ายนะครับ ช้อนขาขวานะครับ กระดกขึ้นนะครับผม แล้วเกร็งเหยียดเกร็งลูกสะบ้าค้างไว้นะครับ นับ1 10ในใจนะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ก็เอาลงนะครับผม ก็เหมือนกันเลยนะครับ สลับไปทำทีละข้างนะครับทำข้างหนึ่งก็5ถึง10 ครั้งนะครับก็ถ้าไม่มีการปวดก็เพิ่มเป็น15ถึง30 ครั้งทำ2รอบเช้ากับเย็นครับผม ครับมาถึงท่าที่ 4 แล้วนะครับท่านี้ก็จะยากขึ้นมาอีกระดับหนึ่งนะครับ ก็คือจะเพิ่มความแรงแล้วก็ต้องใช้กำลังกล้ามเนื้อมากขึ้นนะครับสำหรับคนที่มีการปวดเข่าอยู่ผมไม่แนะนำให้ทำท่านี้นะครับ แต่ว่าใครที่ไม่ได้ปวดเนี่ยต้องการเพิ่มความแข็งแรงก็ให้ทำตามผมได้เลยนะครับเดี๋ยวมาเริ่มไปพร้อม ๆ กันนะครับ เริ่มในการเหยียดขานะครับ ข้างซ้ายออกมานะครับ จับเก้าอี้ไว้ให้แน่นนะครับ ผมก็เอาขาขวานะครับ ช้อนขาซ้ายขึ้นครับ เหยียดเกร็งค้างไว้นะครับ ขาขวานะครับที่อยู่ด้านล่างนะครับ ผมออกแรงยกขาซ้ายขึ้น ส่วนขาซ้ายนะครับ ที่อยู่ด้านบนก็ออกแรงกดลงไปนะครับ สวนทางกันนะครับ จะได้ทั้งกล้ามเนื้อต้นขาแล้วก็กล้ามเนื้อท้องขาสลับด้านกันนะครับ ก็ทำไปพร้อมผมเลยนะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ก็เอาลงนะครับนี้สลับด้านบ้างครับ เอาข้างขวานะครับไว้ด้านบนบ้างนะครับ เอาข้างซ้ายก็ช้อนมันขึ้นมาครับผม กระโดดขึ้นเหยียดเกร็งค้างไว้นะครับผมนับ1ถึง10ในใจนะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ก็เอาลงครับ ทำแบบนี้นะครับ5ถึง10 ครั้งนะครับ ถ้าเกิดรู้สึกว่ามันยังพอไหวอยู่ก็ให้เพิ่มเป็น15ถึง30 ครั้ง แต่ถ้ามีการปวดก็ไม่ต้องฝืนนะครับ เพราะว่าท่านี้เป็นค่อนท่าที่ค่อนข้างยากแล้วก็ต้องใช้กำลังกล้ามเนื้อเยอะพอสมควรเลยนะครับ ถ้าทำได้ก็ทำเป็น15ถึง30 ครั้งทำทั้งรอบเช้าแล้วก็รอบเย็นนะครับ ครับมาถึงท่าสุดท้ายแล้วนะครับ ก็จะเป็นท่าที่ยากขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับ ท่านี้เนี่ยจะช่วยเพิ่มการเคลื่อนไหวของข้อเข่า แล้วก็เพิ่มกำลังของกล้ามเนื้อขาแล้วก็ท้องขานะครับ อุปกรณ์ที่ใช้ก็ง่ายๆครับใช้แค่เก้าอี้เพียงตัวเดียวนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำไปพร้อมๆกันเลยนะครับ ผม ก็ยืนนะครับเท้าสองข้างห่างเท่ากับช่วงไหล่ของเรานะครับ ผม แล้วก็เอามือสองข้างนะครับ จับเก้าอี้ครับจับไว้ให้มั่นเลยนะครับ ผมอันนั้นเนี่ยก็ย่อหย่อนก้นลงไปนะครับ เหมือนกับท่าสควอชนะครับ ค้างไว้นะครับ นับ1 10ในใจนะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ครับผม ลุกขึ้นมาเหยียดตรงนะครับ เสร็จแล้วก็เหมือนเดิมครับทำ5-10 ครั้งนะครับ ถ้าเกิดไม่มีการปวดก็เพิ่มเป็น 15-30 ครั้งทำ2รอบเช้ากับเย็นนะครับผม ครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการออกกำลังกาย กล้ามเนื้อข้อเข่านะครับ ก็เหมาะสำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องของการปวดเข่าหรือว่ามีโรคข้อเข่าเสื่อมเริ่มต้นแล้วก็ยังไม่มีการปวดมากนะครับ ก็ลองฝึกทำกันดูนะครับ แต่ข้อสำคัญก็คือการออกกำลังกายไม่ว่าออกกำลังกายชนิดไหนนะครับ ไม่ควรทำหลังจากที่รับประทานอาหารเสร็จใหม่ๆนะครับ ควรออกกำลังกายในช่วงที่มีท้องว่างอยู่นะครับ แล้วก็ถ้าปวดเนี่ยก็ควรหยุดทันทีนะครับ เพราะว่าการออกกำลังกายแต่ละท่าเนี่ยไม่ได้เหมาะกับสำหรับทุกคนครับถ้ามีการปวดมากหลังจากทำเนี่ยก็ควร หยุดทำแล้วก็ปรึกษาแพทย์ใกล้บ้าน เพื่อรับคำปรึกษาแนะนำเพิ่มเติมนะครับ สำหรับการออกกำลังกายนะครับ ผมก็จะพยายาม ทำออกมาเรื่อยๆนะครับหลายๆคลิปก็ลองติดตามกันไปเรื่อยๆนะครับผมขอบคุณมากครับ